สาทตาควาย มีวิญญาณ เป็นวิญญาณที่แรงด้วย ปราสาทตาควาย มีวิญญาณที่เฝ้าปราสาทอยู่ มีเรื่องเล่า มีเรื่องที่ทหารพรานในพื้นที่เจอ มีเรื่องที่ทหารเขมรเจอ และมีเรื่องที่ฉันเจอด้วยตัวเอง แล้วก็น่าสะพรึง ฉันพูดไม่ทันขาดคำว่าเขมรอยู่ไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็หลอน เพราะว่าวิญญาณที่นี่แรง ก็เป็นไปตามคาดนะคะ จ่ามณีก็โดนเหยียบกับระเบิดนะคะ แล้วก็มีทหารเข้าไปปล่อยอุนจิปล่อยทุกข์นะคะ ก็โดนตัวต่อต่อย คือที่วิญญาณที่เนี่ยจะเป็นวิญญาณผู้หญิง แล้วก็จะเท่าที่เรื่องเล่านะ จะมีคนวิญญาณเนี่ยไม่รู้ว่ามีกี่ตน แต่คนที่เจอโดยมากจะเป็นผู้หญิงแต่งชุดขอม อย่างทหารพรานเจอ อะหลายๆคนบอก เฮ้ยวิญญาณที่เนี่ยดุโหดมากเลยอะไม่เห็นเข้าข้างฝ่ายไหนต่อฝ่ายไหนเลย แบบเลือดหลั่งทา คืออย่างนี้ ที่ปราสาทตาควายเนี่ยมีสยามภูวลึง ซึ่งเป็นลึงธรรมชาติ เขาว่ากันว่าจะเป็นลึงที่สื่อไปถึงพระเจ้าหรือว่าพระศิวะ แล้ววิญญาณที่อยู่ในปราสาทตาควายเนี่ย ตามที่ฉันคาดนะ คงจะเป็นวิญญาณที่ทางขอมได้สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีการบูชายัญ แต่ไม่รู้ว่าไปบูชาตรงไหน คิดว่าปราสาทหลังนี้ก่อนจะสร้างก็อาจจะมีการบูชายัญ แล้วก็ศพเนี่ยจะไปบรรจุ พูดแล้วสยองเนาะในเทือกเขาพนมดงรักหรือว่าอยู่ภายใต้ปราสาทหลังนี้ก็ได้ เพื่อที่จะให้เป็นวิญญาณเฝ้าปราสาท นักล่าสมบัตินะเธอ เขาจะเจอวิญญาณผู้หญิงเนี่ยโผล่มาให้เห็น แล้วก็กระเจิดกระเจิงกันไป สมัยก่อนเป็นเรื่องเล่า แล้วทหารพรานตอนที่รบกันปี 54ที่ฉันรู้เรื่องนี้เพราะว่าฉันไปถ่ายรูปติดวิญญาณมาค่ะ ฉันชอบไปที่นี่ ตอนนั้นเนี่ย ฉันยังไม่รู้ว่าเฮ้ยฉันมีความผูกพันอะไรกับปราสาทตาควายไปเยี่ยมทหารกลุ่มแรกนะ แล้วก็ก็แบบถ่ายรูปติดวิญญาณ ก็เหมือนกับมีหน้าคนปรากฏอยู่บนหิน ซึ่งตอนนั้นฉันเอาบายศรีไปไหว้บ่อย ทีนี้ฉันก็เฮ้ยกลางคืนเฮ้ยทางรูปดูเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ ทีนี้เนี่ยก็คือก็เอาไปให้ทหารพรานดูทหารพรานก็บอกเลยว่าเฮ้ยผมนอนพิงที่ปราสาทหลังนี้ แล้วพอกลางคืนก็ฝัน ผู้หญิงแต่งชุดโบราณเลยนะ แล้วก็บอกว่าอย่านอนตรงนี้ เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์ เดี๋ยวระเบิดเนี่ย มันจะมาลงตรงนี้ นั่นแหละ พออีกวันหนึ่งคนเราเขาเหนื่อยเธอตอนนั้นน่ะ ฉันบอกฮะ นอนบนปราสาทเลยเหรอแล้วเกิดแบบ เขมรยิงลงมาทำไงบอกโอ้ตอนนั้นไม่สนอะไรแล้วเหนื่อยมากเหนื่อยต้องนอน นะทีนี้เนี่ย พอสักพักหนึ่งใช่ไหม เขาก็ จัดการค่ะ จัดการทำอะไรรู้ไหมคะ เขาก็จัดการย้ายที่นอนแล้วอีกวันหนึ่ง ระเบิดเธอมาตกตรงนั้นพอดี ระเบิด เขารอดตาย เขาไม่ตาย ทีนี้คนก็ถามเฮ้ย ทำไมเขาช่วยทหารพรานคนนั้นแล้วก็ช่วยทหารพรานตั้งหลายคน ทีนี้ตามความเชื่อในทหารเขาก็เชื่อว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะเกิดมาเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเป็นทหารขอมเธอนึกออกปะดวงวิญญาณเขาจะช่วย อดีตชาติของคนที่อยู่ในขอมเพราะว่าเขาเป็นดวงวิญญาณที่ผูกกับราชวงศ์ขอมนึกออกไหมเธอ เขาไม่ได้ช่วยทหารไทยเขาไม่ได้ช่วยทหารเขมรดังนั้นเวลาที่จะเข้าไปในปราสาทหลังนี้จะต้องทำการขออนุญาตแม่นางองค์นี้ก่อน แม่นางตนนี้ก่อน ว่าเราเนี่ย ชื่ออะไรอะไรแล้วเราจะนำกำลังมาบุกยึดปราสาทหลังนี้เราจะแบบขอสมาลาโทษมาอยู่กับเราเถอะตอนนี้เนี่ยอาณาเขตนี้อยู่บนเขตไทยนะ อย่าง ผู้ที่เสียชีวิตจะมีทหารเสือพระราชินีใช่ไหม จะมีทหารรักษาพระองค์คือทั้งสองหน่วยเนี่ย ไปอารักขา พระมหากษัตริย์ไทยถูกต้องไหมเธอ แต่บางทีเนี่ยคนในปราสาทหรือวิญญาณในปราสาทอาจจะตกใจอุ๊ย เป็นกองกำลังไหนไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเพราะมาบางทีมา5วันมาวันหนึ่งแล้วก็ปฏิบัติการเลย ก็คือจะต้องทำการขอสมาลาโทษอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเป็นความเชื่อเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย จะหลอน คือสมัยก่อนจะมีทหารไทยกับทหารกัมพูชาเนี่ยอย่างละหนึ่งไปเฝ้าปราสาท แต่ การถูกหลอกกระเจิดกระเจิงเนี่ย มีปรากฏมาแล้วอันนี้เดาเองช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาจึงไม่มีการเฝ้าปราสาทตอนกลางคืน เพราะว่า หลอน จริง คือแรงมากอะ ส่วนตัวฉันเนี่ย ตอนแรกฉันไม่รู้ใช่ไหมว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างฉันก็ไปปราสาทหลังนี้บ่อยพอกลับมาฉันก็โชคดีทำมาค้าขายดีมากได้เงินเป็นกอบเป็นกำถูกหวยเยอะมากเพราะว่าที่สยามภูลึงเนี่ย ก็คือจะเป็นลึงธรรมชาติที่เขาบอกว่าจะสื่อถึงเทพเจ้าได้อย่างเงี้ย ก็คือศักดิ์สิทธิ์มากจะมีเหมือนกันที่ตาเมืองธมแล้วจะนำโชคลาภมหาศาลโอ้โหเป็นปราสาทที่แบบ เลือดอะนองเลือดกันแบบโอ้โห สุดยอดเลยตั้งแต่ปี54แล้วอะมีการเสียชีวิต ของทหารเขมรเยอะมากทหารเขมรนะทหารไทยเราอะยังน้อย ก็มีเสียชีวิตแหละ นะแต่ว่าน้อยกว่าทางเขมรแต่เอาเป็นว่าสูญเสียทั้งสองฝ่ายเนี่ย กลับเป็นว่าเป็นปราสาทที่นำโชคนำลาภมาให้ แล้วทีเนี้ยฉันเห็นทหารเขมรไปตั้งบังเกอร์ แล้วเอา RPG เอาอาวุธไปเนี่ย มันยิ่งกว่าลบหลู่อีก ฉันก็เลยเขียนโพสต์ไว้เลยว่า มันอยู่ไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันก็ต้องหลอน เดี๋ยวมันก็ต้องเป็นนู่นเป็นนี่ มันอยู่ไม่ได้ มันก็เป็นจริงดังคาดเห็นไหม เดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวหลอนๆตามมาอีก เพราะว่าวิญญาณที่อยู่ที่เนี่ยแรงมาก ซึ่งแบบทุกคนเคยเจอเราอึ้ง สมัยก่อนเขมรแดงยังไม่กล้าอยู่เลย คือแบบเขมรแดงที่ถอยร่นมาใช่ปะ สมัยก่อนที่แบบรบแพ้แล้วถอยร่นมา ยังไม่กล้าอยู่ในปราสาทอย่างมากมาหลบฝนแล้วก็ไปอยู่ที่อื่น เพราะความแรงของแม่นางนี่แหละ